ในการเป็นสมณเณร
แล้วลูกฉันติดยาบ้า
ผ่านความลำบากยากไร้
ได้ไปหาพระอาจารย์นี่ท่านจะช่วย
ตอนบวชครั้งแรก
อาจารย์ท่านว่าสมบัติก็ไปแผ่เมตตา
ๆซึ่งพระอาจารย์
พี่น้อง
ไปบวชที่วัดที่
แล้วก็ลูกน้องเพิ่น
เป็นวัดที่ชนบท
ความเพียรเพ่งของตัวเอง
ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือวัดบ้านนอก
เพิ่นก็ได้ใส่สโลแกนว่าไม่รวยไม่รวย
ตอนนั้นตอนที่ไปบวชนั้น โยมพ่อโยมแม่พระอาจารย์ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าโยมพ่อเพิ่งเสีย ก็เลยไม่มีใครมาร่วมงานพิธีงานบวชตอนบวชเณร
ไม่รวยไม่ยอมนะข้อ
ก็มีแค่
ต้นข้อหัวไปคอยก็ยังเอาอีก
ดอกไม้แล้วก็ธูปเทียน
เป็นหัวโน่
ไปบวชด้วยลำพังตัวเอง
ตอนหนองแวง ข้อ
ซึ่งเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้
รอบแรก
ไปถึง
คุณจื้อได้น้องจื้อเสีย
ไปกราบหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าอ้าวมาเฮ็ดหยังล่ะ
ท่านไปออกเสียล่างมาเคาะหัว
ก็เลยบอกว่าอยากจะบวช
คุณไปจื้อน้องขึ้นหลายเอ๋
ซึ่งในขันใส่บวชนั้นไม่มีปัจจัยแม้แต่บาทเดียวกีบเดียว ไม่ได้ใส่เงินสักบาท
เคาะเต้นหัวมันก็บ่ไหว
เสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อก็บวชให้
โลก็หมดมันบ่ได้มาเคาะอีก
เนื่องด้วย
สองนี่เห็นมันเต็มมาสอง
เราเป็นครอบครัวที่ยากไร้ เป็นครอบครัวที่โยมพ่อเพิ่งเสีย
ตั้งใจฟัง
หรือว่าพูดภาษาบ้านเราก็คือ ลำบากนั่นแหละ
คล้ายๆว่า
ลำบากเพราะว่าการสูญเสียโยมพ่อหรืออะไรมันก็อีกอย่างก็ไม่รู้ด้วย เสร็จเรียบร้อยพอบวชเสร็จ จีวรไม่มีใส่ มีจีวรผืนเดียวสบงผืนเดียวอังสะผืนเดียว จีวรก็เป็นจีวรมือสอง แหม ถ้าเป็นตอนนี้นะ อยากได้เป็นร้อยก็ยังได้ เสร็จเรียบร้อยไปบวชที่นั่นบวชเป็นเณรอากาศหนาวหนาว อากาศนี่โอ้โหบางวันติดลบจีวรห่มบางๆหนาวก็หนาว โอ้ แต่ทำไงได้โยม โอ้ทีนี้พอไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนแกล้ง เพราะว่าทั้งโรงเรียนคนไปเรียนเป็นพันสองพันคนมีแค่เราลูกเดียว หัวโลนๆกับปอก แถมมันตัวเล็กๆใหม่ก็โดนเพื่อนแซวเพื่อนแกล้ง ถ้าทำไงได้ ทำไงได้ ก็เลยกลับมาถึงวัด บางวันก็ร้องไห้ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ เพื่อนที่โรงเรียนมันก็แกล้งเรา มาถึงวัดก็ไม่มีอะไรที่จะสั่น เพราะว่าอะไรเป็นวัดบ้านนอก ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะทำยังไงล่ะถ้าเราเป็นอย่างนี้คงไม่รอด พอไปถึงโรงเรียน กว่าจะไปบิณฑบาตมาก็รอบหมู่บ้านมา ไปถึงโรงเรียนก็9 โมง 10 โมงครูก็ด่าอีกแหม ไม่น่าละพระดีถึงไม่ไปช่วยโรงเรียนนี้ ครูด่าเราเราไปช่วยทำไม โทรมาหลายครั้งแล้วแต่พระอาจารย์ไม่ไป ทีนี้ครูก็ด่าอีกบอกว่าทำไมต้องมาสาย เราก็บอกอ๋อครูพอดีว่ายังไปบิณฑบาต เอาทำไมไม่ห่อกลับเอามากินนะอย่าว่าแต่ห่อนะกินอยู่วัดก็ยังแทบจะไม่มีแล้วจะให้มาห่อเพิ่มอีกคงไม่ไหว ครูก็เนื่องด้วยเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเขานับถือผี บางครั้งก็ประกอบเคกหวงสงสัยบาปพระอาจารย์แน่ๆตอนนี้ ไม่ได้แช่งนะ เสร็จเรียบร้อยพอมาถึงวัด ก็ต้องไปตักน้ำต้มน้ำให้หลวงปู่ ก็อายุมาก ตักน้ำต้มน้ำทำความสะอาดกุฏิศาลา ปาถู ก่อนจะผ่านมาได้ความลำบากโยมเอ้ย เนี่ยพระอาจารย์จึงบอกว่า ถ้าใครไม่ลำบากมันจะก็ไม่รู้ เราก็ไปท่องหนังสือเนื่องด้วยเป็นเด็กมันท่อง บทสวดอะไรท่องได้จนหมด ท่องแต่ละบทเนี่ยตอนนี้ไม่รู้สงสัยลืมหมดแล้ว น่าจะลืมหมดแล้วลืมแล้วเพราะว่าไม่ได้ท่อง 3-4 ปีแล้ว ท่องแต่คาถาเงินล้าน โอ้ทีนี้พอผ่านไป2 เดือน 3 เดือน มันชาวบ้านก็เริ่ม หันหน้าขึ้นวัดขึ้นว่าพระอาจารย์ตั้งแต่เป็นสามเณรพาเขาสวดมนต์ หลวงพ่อก็สนับสนุนเอา ตั้งใจเรียน พอผ่านมา 3-4 เดือนท่านเรียกเข้ามา จำไว้นะ ถ้าอยากจะบวชนานๆบวชตลอด ให้ระวัง2 อย่าง 1 สติ 2 สตัง แถมกับ3ก็คือสติ สติสตังสติ ให้ระวัง3 อย่างนี้ไว้ ถ้าระวังสามอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องห่วง อนาคตข้างหน้าก็จะมี ลาภยศสรรเสริญเข้ามาแต่ให้ท่านมีสติ เรื่องผู้หญิงก็จะเข้ามาเยอะ เพราะว่าเราเป็นพระ แถมหน้าตาดีด้วย ให้ระวังท่านบอก ให้ระวังไว้ เขาจะมาจีบเขาจะมาเอาไปเป็นผัวก็อย่าไปโดยเด็ดขาด แต่อย่าคัด แต่อย่าคัดอย่าทะเลาะ เขาอยากจะเอามาเป็นผัวก็เราเฉยๆบอกว่าปล่อยวาง ผลสุดท้ายเขาก็ปล่อยไป อันนี้พูดถึงเรื่องผู้หญิงและเรื่องเงิน คือสตางค์ ได้มาเท่าไหร่บริจาคทานให้หมด ยิ่งให้ยิ่งเบา ยิ่งเอายิ่งหนัก ถ้าให้เท่าไหร่ท่านก็จะได้มากกว่าเดิม และก็สติ สตินี้ให้นั่งสมาธิภาวนาทุกวันอย่าได้ขาด เสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อท่านสอนเทศสอน ไม่กี่ เดือนท่านก็ได้มรณภาพ พอท่านมรณภาพเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีใครอยู่วัด พระอาจารย์ก็เลยเดินทางเข้ามาเรียนที่ตัวเมืองตามที่ท่านบอก พอมาเรียนที่ตัวเมือง บทสวด ที่เขาสวดไม่ได้ ก็ตั้งใจสวด บทสวดที่บอกว่าพระสวดปาฏิโมกข์ก็ขึ้นไปสวด ท่อง บทสวดที่ขึ้นชื่อเรื่องที่ อำเภอที่พระอาจารย์อยู่ ถ้าใครสวดบทนี้ได้ถือว่าระดับปรมาจารย์ แหม พระลินก็อยากจะเป็นปรมาจารย์ท่อง ไม่รู้ว่ายังจำสำเนียงได้หรือเปล่า ลองสักนิด บทสวดว่ายังยังสัพพโย วรสาตัมมังสังฆังสีนาสาสวัสดีมัตตลังปิตรัง ก็ทำนองนี้สวดได้ ไปสวดตรงไหน ตรงไหนเขาก็มานิมนต์ไปสวด แม่ จนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน สวดอย่างเดียวไม่พอนะพอสวดแล้วก็ในขันน้ำมนต์ แม่ ถ้าสวดครั้งใดบทสวดนี้นะคนก็ไปจ้องขันน้ำมนต์ จ้องไปจ้องมาบางครั้งยังไม่ได้สวดเสร็จขอขันน้ำมนต์หมดเลย รู้นะว่าเอาไปทำอะไร
429
บางคนก็โอ้โห คิวยาว
429
มาสวดมนต์มาท่องบทสวด ก็แปลกหลวงต่อหลวงพ่อหลวงตาหลวงน้า